ผมจะรีบเคลียร์ปัญหาที่โรงแรมให้เสร็จแล้วจะโทรหาคุณนะครับ
คุณจัดการเรื่องของคุณให้เรียบร้อยเถอะค่ะไม่ต้องห่วงเมย์
สูงเข้าไปแก อยู่เป็นคู่เลยเนี่ย
จะแอบถ่ายคลิปเนี่ยขออนุญาตเพื่อนฉันหรือยัง
มีอะไรเหรอบุตร
สองคนนี้แอบถ่ายคลิปแกกับชนะชน
ใครถ่ายอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง เราไม่ได้ถ่ายอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยว คุณต้องลบคลิปเพื่อนฉันก่อน
ก็ฉันบอกว่าไม่ได้ถ่ายไง
ไม่ได้ถ่ายก็เปิดให้ดูสิ ทำตัวแบบนี้มันน่าสงสัยเปิด เดี๋ยวนี้
ช่วยด้วยค่ะมีคนขโมยมือถือฉันค่ะ
มีเรื่องอะไรครับ
เรียกตำรวจให้ทีค่ะ ฉันสงสัยว่าสองคนนี้แอบถ่ายคลิปฉัน ฉันจะแจ้งความ ที่เขาละเมิดความเป็นส่วนตัวของฉัน แล้วถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันจริงฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เรียกตำรวจเดี๋ยวนี้ค่ะ
อย่านะคะ อย่าเรียกตำรวจค่ะ เดี๋ยวฉันจะลบคลิปให้ค่ะ
พวกคุณมาถ่ายคลิปฉันทำไม
นี่ ตาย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 ดูคุณชนสิดูไฮขนาดนั้นน่ะใครจะไปคิดเนาะว่าจะดิบจะเถื่อนน่ะเอาดอด้วยอ่ะท่ามกลางสายฝนด้วยอ้าย
เขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆสุดยอด
โอ้ย นี่แต่จะไปโทษคุณชนคนเดียวไม่ได้นะเจ้านายเราก็แซบลืมเห็นไหมมิน่าล่ะยอดวิวยอดแชร์ถึงได้กระหน่ำน้ำเกรงขนาดนี้ อ้าวนะ
แล้วพี่เห็นหรือยังมีคนตั้งรางวัลถ่ายคลิปพี่เมย์กับคุณชนในปั๊มน้ำมันด้วยนะ
ได้เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งโพสแจก 5,000 เนี่ยคนที่โพสเมื่อเช้ารับโอนไปแล้วจ้า
อุ้ยฉันอยากมีคลิปบ้างอ่ะ
นี่มีสลิปโอนยืนยันด้วยนะ
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ เก๋เลิศ
ไปแอบถ่ายคลิปกันนะจะได้มีมาโพสต์
โอนจริง
แกโพสต์หนึ่งฉันโพสต์หนึ่งสองคนก็หมื่นแล้วไหม
รวยสิ
อยากถ่ายเขาด้วยไหม
น่าสนนะ
เนาะเอาไหมเออเลิศ เฮ้ย
เขาไม่หนาวกัน
อยากถ่ายเขาด้วย
ก็มันน่าสนใจ น่าสนใจนะคะ อยากจะรู้จริงๆเลยอะค่ะว่า ใครนะที่มันคิดไม่ดีไม่ร้ายคิดจะทำลายชื่อเสียงของคุณเมย์อะค่ะ อย่างเงี้ยมันผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ไอ้พวกที่กดไลค์กดแชร์ก็โดนด้วยค่ะ
ฟ้องได้นะคะ
คุณเมย์คะ แขเนี่ยเป็นลูกน้องคุณเมย์นะคะ แขไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนค่ะ แขต้องเข้าข้างคุณเมย์ค่ะ
ทางฟ้าก็ไม่ทำค่ะ
ไม่ทำค่ะ
เมย์เคารพความเป็นส่วนตัวของทุกคนนะคะ แต่ถ้าใครคิดไม่เหมือนเมย์ เราก็ทำงานด้วยกันไม่ได้
จะทำงานหรือจะรับซองขาวดีคะ
ทำงานค่ะ ไปสิ
ถ้าเจอว่าเอาเวลางานมาเมาเรื่องไร้สาระอีก ไล่ออกเดียวนะคะ
ค่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้น ทางเราจะทำการสืบเรื่องนี้ให้ละเอียด ยังไงเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมต้องขอเวลาในการสืบ
คุณคนที่อยู่ในคลิปเมขลาล่อผัวชาวบ้านใช่ไหม
ผมไม่ทราบนะครับว่า พวกคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน
นางเปิดบริษัททัวร์ทำตัวไฮโซ กินผัวชาวบ้านเป็นอาหารว่าง จบนอกซะด้วย เรียนสูงแต่ใจต่ำ
ลามมาถึงบริษัทจนได้ ให้ฉันเรียกทนายให้เลยไหม นี่ถึงขนาดตั้งเงินรางวัลถ่ายคลิปแกกับชนะชนเพื่อแลกเงินน่ะ ต่อไปเนี้ย ถ้าแกไปไหนกับชนะชน ก็จะมีคนถ่ายคลิปถ่ายรูปแก เพื่อประจานแกนะเว้ยเมย์
ฉันทำผิดกับครอบครัวชนฉันยอมรับ แต่คนอื่นไม่เกี่ยวอะไรด้วยอะ ทำไมถึงได้ทำกับฉันขนาดนี้ ของพวกนี้ไม่เคยทำผิดกันหรือไง แค่มายุ่งกับชีวิตของฉัน
นาเม
BUGABOO อินเตอร์